เออเด็กหญิงลิตามาถึงงานแล้วนะคะอู้มากับพ่อกับแม่เพิ่นนั่งเครื่องบึ้นๆเลยเหรอลิตา สวยมากค่ะลงเครื่องในมางานเพิ่นกัน มาระบายสีฮะคุณดูป่ะ สแกนนะ มาถึงงานนะคะ ก็มาระบายสีนะคะ ที่หน้าวัดงานเราวันนี้ตรงข้ามวัด เขาโพทองพัทยานะคะ พี่น้อง
เอ๊ะเอานี้สีนะ
อันไหนคะ
สีไม่หมดแล้วอย่าง
อ๋ออันนี้ด้วยอ่ะ โอเคค่ะ
เอ๊ะเอา
ใครคิดถึงเอนะใครรักเอนะในคลิปอ่ะใครบอกรักอ่ะ
แม่ไง
เนี่ยลิตาไม่ใช่เหรอ ลิตาบอกรักพ่อลูกแม่รักเอลิตาบอกเนี่ย รักหนูเหมือนกันนะคะคนน่ะ
ลูกเดีย
คนน่ะ
โอ้ย บอกเอ๊ะ
โอ้ยเหรอ
หนูบอกเอ๊ะ
โอ้หนูบอกเอ๊ะไง อย่าให้โดนชุดเสื้อผ้าและตัวเองนะคะ
ค่ะ
ถ้ามันเลอะต้องขอทิชชู่นะคะ อืม คือเทิงเพิ่นพุ่นนะ นั่งอยู่ข้างถนนเลยพี่น้องร้านมันอยู่ตรงข้ามวัดนะคะ หนูหิวข้าวไหมคะ
ไม่หิว
กินลูกชิ้นกินข้าวผัดกินอะไรไหมคะ
หนูหนูกินแล้ว
โอ้หนูกินแล
ห้นูหนูกินอยู่พัทยาเลย
ว มันน่ะ
นะ
อยู่พัทยารู้จักพัทยาด้วยเหรอคะ แล้วพรุ่งนี้หนูจะไปเที่ยวไหนบ้างอะ
ไม่รู้เลย อยู่บ้านตอนนั้นอันนี้มัน
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้
มันมันหมุนเอง
คนชิงช้าสวรรค์พี่น้องคนก็อยากเล่นพี่ชิงช้าสวรรค์กับบ้านบอล พรุ่งนี้หนูจะไปเที่ยวไหนคะ
นี่นะมันน้ำมันข้าวมันเลื่อนอ่ะ
มันลื่นฝนมันตกมันลื่นเลยกวนเดี๋ยวแขนขาเราหักนะ ใช่ไหมอย่าเพิ่งไปเล่นนะคะเดี๋ยวให้มันเล่นได้แล้วเราค่อยไป
ปลาไหลเลย
พรุ่งนี้หนูจะไปเที่ยวไหนนะ
เอาหนูไว้สีอยู่
หนูไปดูปลาวาฬเหรอคะ พ่อพาหนูไปไหนอ่ะไปดูปลาวาฬเหรอ แต่เอ๊ะไปรอหนูที่กรุงเทพนะ ไปรอที่กรุงเทพ
อะไร
หืม
แค่ไปรับหนูด้วยนะ
จะรับที่ไหนอ่ะเดี๋ยวพ่อพาหนูไป พ่อมี
ว่าหนูไปอะไร
เอาก็พ่อเอารถมาอีกคันนึงเราก็ไม่ต้องจะไปด้วยกันพ่อก็จะพาหนูไปไงคะ เห็นไหม พ่อพาหนูไปนะ ป้าจะปลุกว่ามันโดนตัวเองไหมเนี่ยดูซิดูข้างล่างสิ โอ้อ่ะ ไม่โดนเนี่ยเนี่ยมันจะโดนตรงนี้อ่ะขยับมาอีกนิดนึง
เดี๋ยว อืมเอา
ไม่หนูเอานี้วางตรงนี้โอเคนี่
เออ
เอาวางแค่ตรงนี้นะ โอเคค่ะ
เอาแค่สีเหลือง
อืมแค่สีแดงเหรอ
สีแดง
อันไหนสีไหนบ้างบอกด้วยสีอันนี้สีอะไรคะสีฟ้าเหรอ สีฟ้าไหมอันนี้เป็น มีฟ้า
เป็นสีส้มแล้วก็สีส้มค่ะ
เอ้ยมีสีส้มด้วยนะคะ
ไม่มีสีแดงค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
แล้วก็จะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
หมูรับกิน
เพราะว่าสวยมากเลย เสร็จแล้วขอถ่ายรูปด้วยนะคะ มันสวยมากเลยเราถือรูปถ่ายด้วยนะ
เดี๋ยวเอาสิ่งใหม่
โอเคค่ะ
เอามันอะไรอีกแล้ว
<laughs> ตั้งใจเธอได้แต่เดี๋ยวเพิ่นโอเค เล่นคืนนี้เสร็จ ก็จะมีงานกรุงเทพสามวันนะคะ มีงานกรุงเทพสามวันไอ้ก็จะกลับกรุงเทพก่อนคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาหนูลิตะเที่ยวที่พัทยาต่อก่อนนะคะทำอะไรอ่ะ
โอ๊ย อร่อย
อ๋อเปลี่ยนอันใหม่เหรอคะ ก็นะ ลิตะก็จะอยู่เที่ยวอีกหนึ่งวัน แล้วก็จะตามไปงานพรุ่งนี้เลยนะคะ โอเคนำคลิปของหนูมาฝากนะคะ
เป็นสีอ่อนนะคะเป็นสีอ่อน
อะไรสีอ่อนค่ะ อ๋อมันเป็นสีอ่อนเหรอคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลิตะ เอฟ ซี มาสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะดีๆโอ้ยเปลี่ยนคาตาลิน คาตาลินอย่าโดนอย่าโดนเชื่อนะ นั่นนะ ถามเลยคุยก่อนคุยก่อน พูดนะจะมาจะ โอ้ย หัวตะมาหอด แม่หอดก็อยากมาเล่นซิ่งชาอย่างคนเนาะ บ้านลม บ้านลม เงาหมัก
นี่ค่ะ
ฝน อะไรอันนี้ฉ่ำก่อน
อ่อนนะ
ตบมือตัวเองนะคะ มันจะไงล้างทวนนั่นหนึ่ง
นั่งได้เลย
นั่งได้
ไหนนั่งได้ผู้ใหญ่นั่งได้
ผู้ใหญ่นั่งได้หักไหมมันหักไหมไม่หัก
พ่อนั่งไม่ได้นะคะพ่อตัวใหญ่แล้ว
ไอ้ให้เพื่อนถ่ายรูปด้วยเดี๋ยว ได้ค่ะเซลฟี่เลยค่ะ เอาถ่ายแต่เพื่อนบอกอันนี้จะยิ้มหวานหนึ่งสองสาม นี่ได้ อ่าตรงนี้จะหาหน้ามาตรงนี้ มานี่มานี่มาหน้ามาไทย ต้องเซลฟี่ค่ะเพื่อนเห็นเจ้าของเพื่อนจะมาก
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ